เทศบาลเมืองยโสธร ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับศิลปิน นักร้อง นักแสดง ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดยโสธร สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ มอบโล่เกียรติยศให้กับคนดีศรียโสธร 9 ท่าน ดังต่อไปนี้ เพชรไทยวงคำเหลา หรือหม่ำ จ๊กม๊ก ตลกร้อยล้าน ผู้กำกับมือทอง จากผลงานภาพยนตร์เรื่องบริการหน้าเรียน แยมยโสธร และวงคำเหลา ตลกผู้มากด้วยฝีมือ อีกทั้งเขายังเป็นเจ้าของรายการทอล์กโชว์ชื่อดังคือรายการหม่ำโชว์ ต่อไปเชิญรับชมบทสัมภาษณ์สดของหม่ำ จ๊กม๊กได้เลยครับ
หลายคนสงสัยว่าผมเป็นคนที่ไหน พื้นเพมาจากประเทศอะไร บางคนบอกว่าผมเกิดที่อิตาลี บ้างก็ว่าผมเป็นคนลูกครึ่งเกาหลี บางคนก็ว่าผมเป็นสมาชิกวงดงบังชิงกิ อ่ะไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตและประวัติของผมให้ฟัง ผมเกิดปี 2508 เป็นคนจังหวัดยโสธร แม่ผมเล่าว่าตอนที่ผมจะเกิดเนี่ย อีแมดหมาที่แม่ผมเลี้ยงเอาไว้อยู่ข้างนะกำลังช่วยมันเบ่งอ่ะ จู่ๆก็มีผีพุ่งใต้มาปิ้งลงมาเลย แล้วผมก็เกิด ถ้าผีพุ่งใต้พุ่งเข้าไปในท้องอีแมดนั่น ชัวร์เลยผมเป็นลูกหมาแน่นอน ชัด คุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนขยัน ผมมีพี่น้องร่วมท้องทั้งหมด7 คน ผู้ชาย2ผู้หญิง5ผมคนที่4เป็นชายกลาง ทุกคนจะรักผมมากเพราะผมเป็นคนมีน้ำใจ แถมยังชอบทำให้คนอื่นเขาสนุกกันด้วย พอโตขึ้นมาอายุประมาณสัก16เนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมากเลยรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย มีทิฐิกับหน้าตาตัวเองก็เลยไม่อยากให้คนที่ยโสเห็นหน้าเราเลยหนีออกจากบ้านเลย คือเรา ดูไม่เดียวเลยล่ะ
บักหำมึงจะไปไสน้องล่ะ
ข้อยสิไปกรุงเทพครับ สิไปหาเฮ็ดงาน
อ้าว อ้ายก็จะไปเฮ็ดงานคือกัน เนี่ย อ้ายว่าจะไปเล่นหนังเนี่ย
อีหลีบ่ครับข้อยสิไปเล่นหนังคือกันข้อยไปนำแน่
โอ้ยบักหามเอ้ยจะมันมาจากอายเบ้าเนาะ หน้าตาก็ยังเฮ็ดหมาสิไปเล่นหนัง โอ้ยสะบอกสะบอกกูจะอายคนโอ้ยพ่อแม่พี่น้องมาบังบักหาจะไปเล่นหนัง
พอมาถึงกรุงเทพไม่นาน ไปอยู่วงดนตรีสดใสรุ่งโพธิ์ทองตำแหน่งคอนวอยยิ่งใหญ่มากชื่อฝรั่งด้วยถามว่าคอนวอยคืออะไรก็คือกรรมกรดีๆนี่เอง
กูให้มึงมายกของบ่แม่นให้มาร้องเพลงนี่มายกไปนี่
แต่ความเจิดจรัสแสงของผู้ชายคนนี้เขาได้เห็นแววการแบกของยกของ ว่าคนคนนี้ตำแหน่งนี้เป็นคอนวอยยกของนี้คงไม่ใช่กับผู้ชายคนนี้ควรที่จะเป็นผู้นำในด้านความฮาและความบันเทิง แบกของได้ไม่นานหรอก เฮ้ย เอ็งไปเล่นตลกดีกว่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
วันนั้นรู้สึกดีใจมากเล่นเรื่องแรกเป็นจันทโครบเล่นเป็นโจรด้วย ครั้งแรกที่ผมได้ออกไปเล่นนั้นปากสั่นครับมือไม้สั่นพูดไม่ออกครับ
อายคอยบ่ไหวแล้วเด้อ
เป็นอิหยัง
คอยเป็นโจร
คนดูนึกว่าเป็นมุก นั่นคือวันแรกที่ผมได้ เฉิดฉายของ คำว่าตลก